สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวการใช้สว่านแบตไร้สายของยี่ห้อ Pumpkin ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับของบริษัท Pumpkin ที่ให้สว่านไร้สายเราทั้งสองรุ่นมาใช้งานกัน ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจของทางโรงเรียนเราก่อนได้เลยครับ
เปิดทดสอบช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ระดับหนึ่ง ทดสอบรับใบมาตรฐานฝีมือแรงงาน วัดทักษะ วัดความรู้ ตามกฎหมาย สอบผ่านได้ใบรับรองมาตรฐาน นำเอกสารผ่านไปยื่นขอบัตรประจำตัวประกอบอาชีพได้ ผ่านการสอบสัมภาษณ์ได้บัตรประกอบอาชีพตามกฎหมายทันที โรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพระยะสั้น ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สนใจสมัครทดสอบโรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพระยะสั้น ยินดีให้บริการให้คำแนะนำปรึกษากับทุกท่านค่ะ รู้จริง ทำได้จริง ปฏิบัติได้จริง
สว่านไร้สายที่เราได้รับการสนับสนุนมามีสองรุ่นนะครับอ่ะรุ่นที่ผมถือมือขวาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นรุ่น ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสว่านคือ ห้าศูนย์สี่ศูนย์สอง นะครับ ทีนี้ว่าเราซื้อมาในสว่านไร้สายเนี่ยในในหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับมันจะมีอุปกรณ์มาให้คือมีแท่นชาร์จหนึ่งอันมีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเกี่ยวที่ไว้สำหรับในการคล้องเอวแล้วก็มีใบรับประกันสินค้าแล้วก็คู่มือการใช้งานครับผมต่อมานะครับจะเปรียบเทียบคุณสมบัติของสว่านทั้งสองรุ่นนี้อย่างแรกเลยครับคือเรื่องของขนาดของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบตขนาด สิบสอง โวลต์ขนาดแอมป์ฮาวจะอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์ฮาวนะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นแบบ ยี่สิบ โวลต์นะครับขนาดความจุจะอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์ฮาวอ่ะตอนนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีขนาดที่กระทัดรัดนิดนึงก็คือจะมีขนาดที่เล็กลงมา อ่ะนะครับนี่คือเรื่องของขนาดของแบตถัดมาคุณสมบัติที่สองของตัวสว่านสองตัวนี้ก็คือเรื่องของแรงบิดทีนี้สว่านเจ้าสองตัวนี้นะครับมันก็จะมีตัวเลขปรับแรงบิดที่ไม่เหมือนกันนะครับอธิบายขยายความคำว่าแรงบิดคืออะไรแรงบิดของสว่านหรือตัวเลขที่อยู่บนสว่านเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าปรับแรงบิดนะครับแรงบิดของสว่านที่มันหมุนรอบอย่างเช่นถ้าเกิดเราปรับไปที่เลขเลขต่ำๆเนี่ยแรงบิดมันจะน้อยถ้าเราปรับไปแรงบิดเลขมากๆแรงบิดมันจะมันจะมากสมมติยกตัวอย่างเช่นว่าอ่ะถ้าเกิดเราเอาไปเจาะพวกไม้หนาๆไม้แข็งๆเหล็กหนาเนี่ยก็ควรจะใช้แรงบิดที่สูงๆนะครับส่วนแรงบิดต่ำๆเหมาะกับอะไรอย่างเช่นเราเอาไปยิงฝ้า เจาะฝ้าสกรูฝ้านะครับหรือเอาไปเจาะยิงไขควงเจาะพลาสติกที่มันบอบบางนะครับเพื่อป้องกันพลาสติกแตกกรอบหรือบางท่านก็อาจจะสว่านไปขันเบรกเกอร์นะครับขันสกรูเบรกเกอร์ก็ปรับแรงบิดอยู่ในแรงบิดต่ำเพื่อให้อุปกรณ์เบรกเกอร์เกิดความเสียหายก็คือแตกหักและหัวสกรูก็จะได้ไม่เยินครับไอตัวเล็กเนี่ยนะครับจะให้แรงบิดสูงสุดที่ประมาณสามสิบนิวตันเมตรส่วนถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถปรับแรงบิดได้นะครับมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ให้เราเลือกนะครับมันจะมีระดับหนึ่ง สอง สามซึ่งระดับหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบนิวตันนะครับระดับสองคือห้าสิบแล้วก็ระดับสามคือหกสิบนิวตันเมตร แล้วก็สิ่งที่ผมลองใช้มาความแตกต่างต่อมาคือเรื่องของเวลาเราขันดอกสว่านเข้าไปในตัวเนี่ยนะครับ ไอตัวรูใส่ดอกสว่านตัวนี้ตัวเล็กมันจะให้มีให้ขนาดมาประมาณสิบมิลส่วนเจ้าตัวใหญ่เนี้ยมันให้มาขนาดสิบสามมิลอ่ะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างออกมาคือ ไอตัวเนี้ยนะครับเวลาเราขันสว่านพอขันมันก็หมุนด้วยมือได้นะครับแต่ว่ามันจะมีมันชอบผมชอบตรงที่ว่าหมุนเสร็จแล้วมันจะมีให้จุดที่มันให้เราหมุนล็อกดังคลิก พูดง่ายคือเวลาคุณใช้งานเนี่ยขันดอกสว่านไม่มีดอกสว่านไม่มีทางหลุดแน่นอนแต่ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ขันไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีมันไม่มีตำแหน่งที่มันรู้สึกว่าขันแล้วมันล็อกโอกาสที่ใช้งานแล้วโอกาสดอกจะหลุดก็มีสูงมากนะครับในสิ่งที่ผมลองใช้งานมาเนาะส่วนของตัวพวกการปรับนะครับการปรับเกียร์ทดก็มีหนึ่ง สองเหมือนกันตัวนี้ก็มีสองเกียร์ แล้วก็มีปรับโหมดการใช้งานก็คือมีการขัน ขันได้เจาะได้กระแทกได้ทั้งสองรุ่นเหมือนกัน ทีนี้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้มันจะมีสิ่งที่ ไม่มีตัวนี้ไม่มีก็คือเราเราใช้งานไปนะครับ อ่ามันก็สามารถ เราใช้งานในที่ใช้งานในที่มืดมันสามารถปรับแสงสว่างได้นะมันจะมีปุ่มปรับความสว่างหลอดไฟระดับสว่างมากสว่างน้อยอ่ะสำหรับสว่านเจ้าสองตัวนี้ก็จะให้ปุ่มนะครับในการ การขันแต่การการ ถอดนะครับหรือพูดง่ายๆคือหมุนซ้ายหมุนขวาได้ทั้งสองตัวครับนะครับนี่คือโดยรวมนะครับคุณสมบัติของสว่านทั้งสองรุ่นนี้ ต่อไปนะครับเรามาดูรีวิวการใช้งานของสว่านทั้งสองรุ่นกันนะครับงานแรกที่ผมจะทำการเสนอก็คือเป็นการใส่ดอกเจาะนะครับเจาะไม้แล้วก็เจาะเหล็กนะครับเรามาดูว่าสองตัวนี้อันไหนมันสามารถมีประสิทธิภาพในการเจาะดีกว่ากัน อ่ะไปรับชมกันได้เลยครับเพราะตัวไอตัวที่มันไม่สามารถปรับแรงบิดได้คือตัวตัวเล็กก่อนนะครับอ่ะผมจะทำการเจาะไม้นะ อ่ะมาแล้ว อันนี้คือผมปรับโหมดให้มันเป็นเกียร์หนึ่งเนาะให้มันหมุนรอบต่ำแต่ว่าแรงบิดเยอะขึ้นผมมาลองใช้เกียร์สอง ให้มันหมุนเร็วขึ้นแรงบิดน้อย โอเคก็เจาะ ก็คือก็เจาะได้อย่าง สบายง่ายได้ อ่ะมาลองตัวนี้กันนะครับตัวนี้ ผมจะเลือกเป็นแบบ อ่าเอาแบบปรับ ระดับหนึ่งกันเนาะคือระดับหนึ่งแรงบิดที่สี่สิบนิวตัน โอเค อ๋อตัวนี้ขนาด นี่คือผมปรับระดับหนึ่งนะคือแรงบิดประมาณสี่สิบนิวตัน อ่ะผมเปลี่ยนเป็นเป็นระดับสอง ที่ห้าสิบนิวตัน อ่ะก็เข้าง่ายๆเหมือนกันทีนี้ผมจะลองบิดลองตั้งเป็นระดับสาม หกสิบนิวตันเมตร ก็จะเจาะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือผมปรับอยู่โหมดเกียร์หนึ่งนะแต่ว่าผมปรับโหมดเกียร์สอง ก็จะเห็นว่าการเจาะเข้าเนี่ยตรงนี้ก็คือจะรวดเร็วกว่า นะครับอาจจะเรื่องเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ที่มันใหญ่แล้วก็แรงบิดมันเยอะนะครับ ลำดับถัดมาผมจะใช้สว่านเจ้าสองตัวนี้นะครับในการเจาะเหล็กนะครับผมจะเรียกมันไอตัวเจ้าตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะใช้ตัวเล็กเจาะก่อนนะครับไปรับชมกันเลยครับอันดับแรกนะครับผมก็จะปรับไปที่โหมดเจาะ นะครับโหมดเจาะนะตัวนี้การปรับฟังก์ชันเล่นก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วผมจะปรับความเร็วรอบในการหมุนอยู่ที่ระดับสอง ไปเจาะกันเลยครับ ในระหว่างเจาะเราก็กดน้ำหนักช่วยไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกดแรง นะครับ อ่านะครับ พอเหล็กใกล้จะทะลุพอเหล็กใกล้จะทะลุผมจะปรับมาที่โหมดรอบช้านะครับรอบรอบเกียร์ต่ำแบบโหมดเลขหนึ่ง เพื่อมันกัดกินเนื้อเหล็กเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำเร็จแล้วครับต่อมานะครับจะใช้ ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ลูกเล่นจะเยอะนิดนึงนะครับมีปรับความเร็วรอบสามระดับแต่ว่าผมจะปรับไปที่โหมดเจาะ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเจ้าตัวเล็กเลยนะโหมดเจาะ ความเร็วรอบระดับสอง แล้วผมจะปรับสปีดตรงนี้เป็นระดับสาม นะครับมันจะขึ้นแท็บตรงนี้สีเขียวขึ้นมาสามช่อง ไปเจาะกันเลยครับ เหมือนเดิมครับพอจะทะลุผมจะปรับเป็นโหมดเกียร์ slow เกียร์ต่ำ โอเคครับก็ทะลุแล้วครับตัวเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ ลำดับต่อไปจะเป็นการ test นะครับยิงเหล็กโดยใช้สกรูปลายสว่านกับการยิงสกรูนะครับแบบบล็อกขนาดแปดมิลเป็นปลายสว่าน โอเคครับตอนนี้เหล็กหนานะครับก็จะเข้าชาร์จนั่นเอง โอเคครับก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ ว่าการใช้งานเจ้าสว่านสองรุ่นนี้นะครับมันมีความแตกต่างอย่างไรโดยเหตุผลส่วนตัวผมเองนะที่ผมได้ใช้สองรุ่นนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมว่านะไอตัวเล็กเนี่ยน้ำหนักเบากว่าตัวนี้จะน้ำหนักน้ำหนักจะมากกว่าอันนี้ที่ผมใช้ก็คือก็จะเหมาะกับงานที่สูงนะครับหรือแบบที่ว่าต้องทำงานที่สูงมันก็น้ำหนักเบาเนาะจับถือได้ง่าย เวลาเจาะอะไรก็สะดวก ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมาะงานอาจจะเป็นเหมาะงานที่เป็นงานหนักนิดนึงนะครับอาจจะงานด้านล่างหรือไม่สูงมากเพราะด้วยน้ำหนักตัวมันเองเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักทิ้งเข้าไปการการกดก็ไม่ต้องเยอะส่วน เรื่องของฟังก์ชันใช้งานผมว่าตัวตัวใหญ่เนี่ยครบครันครบเครื่องกว่า นะครับก็คือมันสามารถปรับแรงบิดรายได้นะครับแล้วก็ ปรับความเร็วรอบ speed ได้ถึงสามระดับก็จะประมาณนี้ครับในส่วนการใช้งานจริงนะครับที่ทาง Pumpkin ส่งมาให้สนับสนุนมาให้เราเนี่ย ที่ผมได้นำไปใช้ก็คือมันดีสำหรับผู้เรียนนะครับที่เวลาการเจาะการยิงสกรูอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องเมื่อยมือไขใช้ไขควงแล้วนะครับก็จะมีสว่านสองตัวนี้ช่วยผ่อนแรงได้เยอะส่วนที่ผมมาที่ผมอาจจะสอนโซล่าเนี่ยมันก็ไปยิงพวกโครงสร้างหลังคาเนาะเวลาติดแผงโซล่าเซลล์เนี่ยโครงสร้างหลังคาที่มันหนาก็สามารถเจาะทะลุได้ง่าย ก็เป็นเครื่องมือที่ดีครับผมก็ขอขอบคุณ Pumpkin นะครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ เครื่องมือการเรียนการสอนมาให้โรงเรียนเรานะครับส่วนอุปกรณ์เครื่องมือแบรนด์ไหนที่ยังต้องการจะสนับสนุนให้ทางโรงเรียนเราก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับก็ติดต่อได้เบอร์ด้านล่างนี้ครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ